คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
ตอนเมืองชายแดนแลนด์ล็อกกลายเป็นแลนด์ลิงก์แจ๋วจริงๆปลูกกล้วยช่วยเรียกน้ำทับพริกอรัญประเทศสระแก้ว
เธอมีของดีที่ฉันลืมไม่ลง ยังรักยังหลง พะวงหนักหนา ยามห่างบางอ่อนใจร้อนอยากเห็นหน้า ยามกินข้าวกินปลาหลับตาภาวะพะวง เธอพรมน้ำมนต์หรือถึงดลใจให้คลัง คิดลืม
เด็กสาวรายนี้จบการศึกษาสูงระดับปริญญาตรีแต่เธอเบื่อการทำงานและใช้ชีวิตในเมืองจึงกลับไปเป็นเกษตรกรทำไร่นาสวนผสมเกษตรทฤษฎีใหม่กับแม่ของเธอที่ตำบลทับพริกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไม่เพียงแค่แม่เท่านั้นที่ถ่ายทอดวิธีเกษตรแนว Smart Farmer ให้เธอปราชญ์ชาวบ้านก็ยังช่วยชี้แนะประสบการณ์ให้เธอด้วย
ชื่นชม น้องหน่อยนะครับเป็นเกษตรรุ่นใหม่ ที่นำเอาหลักคิด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้ารัชกาลที่9เนี่ยมาปรับและก็ประยุกต์ใช้
รพ.สต.เองเนี่ยก็ จะเน้นในเรื่องของสุขภาพดีด้วยหลัก3อ2สครับอาหารอารมณ์การออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญการละเว้นเรื่องของบุหรี่และสุรา
กอบกับ ตัวเธอเองรักและชอบสิ่งนี้จึงทำทุกสิ่งทุกอย่างที่วางไว้ได้อย่างเหมาะเหม็ง
เราดูดภูมิปัญญาที่พ่อแม่เรามีเนี่ยออกมาใช้อย่างไรลองพูดสิครับ
ค่ะก็นำในเรื่องของภูมิปัญญาที่ปู่ย่าตายายนะคะพ่อแม่มีพื้นฐานอยู่แล้วทำไว้อยู่แล้วแต่หนูเพียงแค่มาเพิ่มมูลค่านะคะเอาในเรื่ององค์ความรู้ที่เราไปเรียนในเรื่องของการตลาดการบริหารจัดการมา บริหารให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเราเท่านั้นเองนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการเกษตรเนี่ยคือหนูก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเกษตรเลยแต่เราสามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะต่อยอดกับชุมชนเราที่เรามี
กล้วยช่วยเรียกน้ำได้อย่างไร
ทีนี้ไอ้ตรงน้ำเนี่ยกล้วยมันดูดยังไง
ค่ะ ค่ะ
กล้วยมันดูดยังไงมาเก็บไว้แล้วมะม่วงแก้วขอกินบ้าง
ค่ะ
ลองอธิบายดิฮะ
ค่ะองค์ความรู้เนี่ยก็ได้จากแม่ก็คือปลูกกล้วยนะคะแล้วก็มะม่วงสับหว่างกัน
แล้วก็แบ่งน้ำจากกล้วยที่เก็บ
แบ่งน้ำจากกล้วยใช่ค่ะเพราะว่ามันมีการสับหว่างกันทุกร่องอยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่มีแหล่งน้ำใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็มี
เรา ใช่เรามีกล้วยเป็นเหมือนสปริงเกอร์ให้กับมะม่วงเลยสบายๆเหมือนสายน้ำหยด วางเป็นระบบไปเลยอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แม่ของเธอทำมาก่อนก็เก่งกาจเรื่องนี้เป็นยิ่งนัก
มะม่วงพันธุ์กะลีลม เกิดจาก3สายพันธุ์คือมะม่วงป่า มะม่วงอะไรนะฮะ
กระล่อนทอง
กระร่อนทองและมะม่วง
มะม่วงกล้วยค่ะ
นี่แหละครับจะเป็นพันธุ์ไทยพันธุ์เขมรก็ได้ เอาอะไรอันหนึ่งเป็นต้นรากและพอมันโตมาเสียบเสียบเสียบและรวมทั้ง3อันเนี่ย ให้มันทาบเหมือนทาบกิ่งอะเนาะ
ค่ะ
ให้มันผสม เป็นกิ่งเดียวออกมานี่แหละครับกลายเป็นกะลีโลม รสชาติอะไรต่ออะไรเป็นไงครับ
หวานหอมแล้วก็กรอบค่ะ
นี่ใครอยากรู้ต้องมา
ใครได้มาเห็นก็ชื่นก็ชอบก็ชม
คือเราไม่ได้ทำนานะคะแต่ปลูกข้าวในร่องมะม่วงแล้วก็ร่องกล้วยไปด้วยนะคะเพื่อปรับปรุงดินแล้วก็เก็บเกี่ยวสามารถที่จะเอามาเลี้ยงคนในครอบครัวใหญ่เราได้อีกด้วยอะค่ะ
ซีดีของสระแก้วนะครับตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด สระแก้ว1คือคนดี
คนดี
2สุขภาพ
สุขภาพดี
3
สิ่งแวดล้อมดี
4
รายได้ดี
นี่คือ4สิ่ง
มะม่วงแก้วขมิ้นของเธอที่ปลูกด้วยรักปักด้วยใจให้ผลผลิตทั้งปีกับเทคนิคดีๆ
เราไปตลาดชายแดน บ้านแหลมจันทบุรีโป่งน้ำร้อน ตลาดไทยปรากฏว่าไปเจอแก้วขมิ้นของเขมรน่ะ แต่นี่ของไทย มันแตกต่างกันยังไงครับ
ในเรื่องของรสชาติค่ะเขาบอกว่าที่จริงแล้วเป็นสายพันธุ์ไม่ว่าจะมาจากที่เวียดนามหรือกัมพูชาเนี่ยเวลาที่มาปลูกในเมืองไทยแล้วเนี่ยรสชาติจะดีกว่า
นั่นเพราะ
ค่ะในเรื่องของสภาพ ดินด้วยนะคะในเรื่องของการดูแลใส่ใจด้วยค่ะเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้มากกว่าในการดูแลค่ะ
เพื่อนบ้านเราปลูกตามเวรตามกรรมไป
เขาจะไม่ค่อยมีในเรื่องของ แหล่งน้ำแบบว่าแล้วก็เรื่องในข้อมูลการดูแลค่ะ
เธอเป็นหนึ่งใน Young Smart Farmer เป็นอีกเอกอุบุคลากรที่สำคัญของเมืองอรัญประเทศและเป็นส่วนหนึ่งของ 4D วิถีพอเพียงสระแก้ว
เพราะความรู้ที่เราสามารถเรียนกับปู่ย่าตายายหรือแม่ของเราเนี่ยได้นะคะที่สามารถถ่ายทอดในเรื่องการปลูกพืชให้เหมาะกับพื้นที่หรือพืชใช้น้ำน้อยนะคะก็ต่อยอดไปในถึงเรื่องของการที่สามารถมาแปรรูปนะคะเพิ่มในเรื่องของมูลค่าแล้วก็ สามารถที่จะมีตลาดเป็นของตัวเองนะคะโดยการตัดวงจรพ่อค้าคนกลางให้น้อยลงเราสามารถปลูกเองได้ขายเป็น
หันพันลุย
ชายชุดดำที่วิ่งมานี้มิได้วิ่งมาเพื่อยึดอำนาจใครแต่วิ่งมาดูของดีในสวนของเธอแล้วไป
ไม่ใช่มาเพื่อฆ่าคนใช่ไหม
ครับผม
เรามาเพื่ออะไรนี่
คือว่าช่วยมวลชนด้วยครับ
ดูแล
ดูแลมวลชนครับ
ก็ดีครับตามชายแดนครับ
มองดูดวงดาวยังแวววาวสุขใสเกษตรกรของไทยยังจะก้าวไกลไปกัน เรื่องของความรู้เราต้องรู้เท่าทันเกษตรอินทรีย์เชิดชัน ปัจจุบันพาชาติก้าวไกล สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ไม่ว่าจะอนาล็อกหรือดิจิตอล อาชีพเกษตรไม่เคยตกยุคและมันจะคลุกอยู่กับทุกคนได้ถ้าใจรักเข้าใจมันพวกเราโอเคไหม Yes yes yes
เรากับเพื่อนบ้านในอดีตนะครับ ที่นี่มีแต่ รอยเลือด หยาดน้ำตา ทั้งสองฝ่ายอยู่บริเวณนี้ ซัดกันนุงนังนุงนังแต่วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเอาหัวเราะ <laughs> เอาหัวเราะอีกทีนึงครับ นะครับวันนี้มีแต่พื้นที่ทำกินสนามรบเป็นสนามการค้าวันนี้เป็นจริงแล้ว
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตร เกษตรอินเทรนที่ไร้ทุกข์สนุกสุขใจในวิถีไทยวิถีธรรมชาติเรียบง่ายพอเพียงพอมีพอกินไงทับพริกอรัญประเทศสระแก้วปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
เกษตร 4.0 ทำน้อยได้มากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกำไรสะดวกสบายอย่างการให้ปุ๋ยโดยอากาศยานโดรนก็เป็นหนึ่งในเรื่องนี้ไม่ยุ่งยากไม่สิ้นเปลือง ลองคุยกันดูแล้วท่านจะบรรเจิดเรื่องลดต้นทุนขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ